ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ตำนานพระพุทธรูปปางรำพึง เมื่อตปุสะภาริกะสองพาณิชย์กราบทูลลาไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จออกจากร่มไม้ราชายตนพฤกษ์ไปประทับที่ร่มไม้อชปาลนิโคธอีกครั้งหนึ่ง ในคราวประทับครั้งนี้ มีพระทัยทรงรำลึกถึงธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วนั้นว่า เป็นธรรมประณีตละเอียดสุขุมคัมภีร์ภาพยากที่บุคคลจะรู้ได้ ทำให้ท้อแท้พระทัยถึงกับทรงดำริจะไม่แสดงธรรมแก่มหาชน ครั้งนั้นท้าวสหัมบดีพรหมทราบวาระจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงร้องประกาศชวนเทพยดาทั้งหลาย พากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ยังที่ประทับ ณ ที่ประทับอยู่ ถวายอภิวาทและกราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงแสดงธรรมโปรดประชากร เพื่อบุคคลผู้มีธุลีในตาน้อย ทั้งมีนิสัยในอันจะเป็นพุทธสาวกจะได้ตรัสรู้ธรรมบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรำพึงถึงธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ปางก่อนว่า ได้ตรัสรู้แล้วย่อมแสดงธรรมโปรดประชากรทั้งหลายประดิษฐานพระพุทธศาสนา ให้แผ่ไพศาลเพื่อประโยชน์สุขแก่ปัจฉิมชน ตาชน คนเกิดมาภายหลัง แล้วจึงเสด็จปรินิพพาน จึงได้มอบพระทัยไปในอันแสดงธรรมโปรดประชากรในโลกแล้ว ทรงพิจารณาอีกว่าจะมีผู้รู้ธรรมถึงนั้นบ้างหรือไม่ ก็ทรงทราบถึงอุปนิสัยของบุคคลทั้งหลายในโลก ย่อมมีต่างๆกัน คือทั้งประณีต ปานกลางและหยาบ ที่มีนิสัยดี มีกิเลสน้อยเบาบาง มีบารมีที่ได้สั่งสมอบรมมาแล้ว ซึ่งพอจะตรัสรู้ธรรมตามพระองค์ได้ก็มีอยู่ ผู้มีอินทรีย์ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญา กล้าก็มี ผู้มีอินทรีย์อ่อนก็มี เป็นผู้จะพึงสอนให้รู้ได้โดยง่ายก็มี เป็นผู้ที่จะพึงสอนให้รู้ได้โดยยากก็มี เป็นผู้ที่สามารถจะรู้ได้ก็มี เป็นผู้ที่ไม่สามารถจะรู้ได้ก็มี เปรียบเสมือนดอกบัวที่เกิดในน้ำ เจริญในน้ำ น้ำเลี้ยงอุปถัมภ์ไว้ บางเหล่ายังจมอยู่ในน้ำ บางเหล่าอยู่เสมอน้ำ บางเหล่าขึ้นพ้นน้ำแล้ว ในดอกบัวสามเหล่านั้น ดอกบัวที่พ้นน้ำแล้วนั้น คอยสัมผัสรัศมีพระอาทิตย์อยู่ จะบานณเช้าวันนี้ ดอกบัวที่ตั้งอยู่เสมอน้ำ จะบานณวันพรุ่งนี้ ดอกบัวที่ยังไม่ขึ้นจากน้ำ ยังอยู่ภายในน้ำ จะบานณวันต่อๆไป ดอกบัวที่จะบานมีชนิดใด เวไนยสัตว์ที่จะตรัสรู้ธรรม ก็มีต่างพวกกันฉันนั้น ผู้มีกิเลสน้อยเบาบาง มีอินทรีย์แก่กล้า เป็นผู้ที่จะพึงสอนให้รู้ได้โดยง่าย ก็อาจจะรู้ธรรมพิเศษนั้นได้ฉับพลัน ผู้ที่มีคุณสมบัติเช่นนั้น เป็นประมาณกลางได้อบรมในปฏิปทาอันเป็นบุพภาคจนมีอุปนิสัยแก่กล้า ก็สามารถบรรลุธรรมพิเศษนั้นดุจเดียวกัน ผู้มีคุณธรรมเช่นนั้น แต่ยังอ่อนหรือหาอุปนิสัยไม่ได้เลย ก็ยังควรได้รับแนะนำในธรรมเบื้องต่ำไปก่อน เพื่อบำรุงอุปนิสัย เมื่อเป็นเช่นนี้ พระธรรมเทศนาคงยังไม่ไร้ผล จะยังประโยชน์ให้สำเร็จแก่คนทุกเหล่า เว้นแต่จำพวกมิใช่เวไนย คือไม่รับแนะนำ ซึ่งเปรียบด้วย ดอกบัวอันเป็นภักษาแห่งปลาและเต่าชิบหายเสีย ครั้นทรงพิจารณาด้วยญาณก็ทราบว่าเวไนยสัตว์ผู้ที่จะรับประโยชน์จากพระธรรมเทศนาดังนั้นแล้ว ก็ทรงอธิษฐานพระหฤทัยในอันที่จะแสดงธรรมสอนมหาชน และตั้งพุทธปณิธาน จะใคร่ดำรงพระชนม์อยู่ จนกว่าจะประกาศพระศาสนาแพร่หลาย ประดิษฐานให้มั่นคง สำเร็จแก่สาธุชนทุกเหล่า พระพุทธจริยาที่ทรงรำพึงถึงธรรมที่จะแสดงมหาชนนั้น เป็นเหตุให้สร้างพระพุทธรูปปางนี้เรียกว่า ปางรำพึง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่